สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็วันนี้วันที่ 14 นะครับ ก็มาสรุปนะฮะตามสัญญามาสรุปชุดสรุปบนสรุปล่างนะครับ พร้อมตัวเจาะเน้นบนเน้นล่างให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก็ <coughs> นะครับ ก็หลังจากที่ดูสูตรมาเต็มๆนะครับ ตั้งแต่วันหวยออกมาจนถึงวันที่13นะฮะวันนี้วันที่ 14 ก็ได้เวลามาสรุปนะครับทั้งบนทั้งล่างในบิลเดียวกันให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะสมาชิกนะผมก็ขอฝากช่องของผมด้วยช่องใหม่ของแอดทอนช่องแอดทอน ชาแนลนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับ <coughs> ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนที่จะสรุปกันนะครับ ก็มาดูว่าผมเอาตัวเลขที่ไหนมาสรุปให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ มีพี่ นะครับมีพี่ๆสมาชิกนะครับ ให้เกียรติคอมเมนต์ นะครับติติงว่ามาว่า นะครับ สูตรที่ขอไม่ลงให้ นะครับ <laughs> สูตรที่ขอไม่ลงให้ สูตรที่ อันนี้คือตามที่พี่คอมเมนต์มานะสูตรที่ขอไม่ลงให้ไม่ดูแล้วเขาว่างั้น <laughs> ไม่ดูคลิปผมแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าท่าน นะครับ จะเอาสูตรไหนเพราะว่าสูตรของผมอ่ะผมลงไปหมดให้หมดแล้วนะสมาชิกนะสูตรที่ เข้าต่อจากงวดที่แล้วอันนี้ผมประมาณว่าสมาชิกจะขอสูตรที่มันเข้าต่อจากงวดที่แล้วคืองวดที่แล้วมันเข้าอ่ะแล้วทำไมไม่เห็นลง ผมลงให้หมดแล้วนะสมาชิกนะ ครับแต่ผม ไปคอมเมนต์พี่เขาแล้วแหละนะฮะในใต้คลิป เมื่อวานเนี่ย นะครับไปคอมเมนต์บอกเขาแล้วว่าให้ไปย้อนดูนะครับทีนี้ถ้าไม่เห็นจริงๆนะครับมาดู นะครับสมาชิกนะอันนี้คือชุดสรุปล่าง งวดที่ผ่านมาได้ตัวเดียวกัน งวดเมื่อกี้ ชุดสรุปล่างได้6ตัวแบบนี้มันออกที่9009นะครับสมาชิกช่องนี้เห็นแน่นอนแต่ผมไปสรุปให้ไม่ถูกเองแต่6ชุดนี้มันเข้าที่9009งวดนี้เลข4ตัวเหมือนเดิม ได้สูตรเดียวกันดูสูตรเดียวกันงวดนี้มาได้เลขตัวเดียวสำหรับช่องแอดทร ชาแนลเลข6ตัวนี้ผมตัด2ตัวนี้ทิ้ง นะครับผมจะนำ4ตัวนี้ไปสรุปให้ถ้าสมาชิก นะครับทั้ง6ตัวนี้ชอบทั้ง6ตัวนี้ก็แคปสูตรแล้วก็นำไปพิจารณาเอาแต่ผมจะเน้นที่4ตัวนี้เวลาผมสรุปในบิลเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอา4ตัวนี้ที่ผมปากกาแดงเนี่ยผมจะมาสรุปในบิลนี้ทั้งบนทั้งล่างให้ นะครับอันนี้ เป็นสูตรเดียวกันกับเข้าต่อจากงวดที่แล้วนะฮะสูตรล่างทีนี้มาดูสูตรกัน สมาชิกอันนี้สูตรหลักหน่วยบนต่อจากงวดที่แล้วนะครับสมาชิกที่พี่ที่ถามมาว่าไม่เห็นสูตรไหนดูนะค่อยค่อยดูผมจะไปเรื่อยๆอันนี้คือสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วฮะได้งวดนี้ได้8กับ9งวดที่แล้วได้5กับ6ฮะมาที่เลข6นะครับมันขึ้นไปที่หลักร้อยอันนี้คือหลักหน่วยก็ดูตามที่ผมวงกลมนะฮะผมจะไม่อธิบายเดี๋ยวมันเสียเวลา ครับอันนี้ก็จะเป็นลงให้เป็น งวดนี้งวดประจำวันที่16 ธันวาคม คลิปเมื่อวานนี่คลิปเมื่อวานนี่แหละฮะเนี่ยใต้คลิปนี่แหละพี่เขาบอกว่า ไม่ดูแล้ว <laughs> เขาบอกสูตร เอาสูตรที่ขอไม่ได้แล้วเอาสูตรอันนี้ผมก็จะมีเหมือนกันผมเน้นไปที่27นะครับคอยดูผมจะเอาสูตรพวกนี้แหละที่ผมนำให้ดูเนี่ยมาสรุปให้ สมาชิกสูตรนี้เปล่า ที่พี่เขาไม่เห็นสูตรนี้เปล่างวดที่ผ่านมาเนี่ย นะครับมันเดินมาที่10หน่วยบนตรงๆเนี่ยสูตรเป็นสูตร10หน่วยบนงวดเมื่อกี้มันเข้า09ตรงๆเนี่ยสูตรนี้ใช่ไหม หรือยังไงนะแต่มันลงไปล่าง ก็เดี๋ยวผมมาเทียบไปดูถ้าไม่เห็นถ้าเป็นสูตรนี้จริงๆก็ผมเทียบไปดูนี่เขาคือของงวดนี้ แคปสูตรไว้นะสมาชิกนะ ถ้าเป็นสูตรนี้ถ้าพี่เขาว่าเป็นสูตรนี้มันเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะฮะงวดที่แล้วมันลงล่างนะ09ตรงๆเนี่ย โอ้สูตรนี้จะเป็นสูตร10หน่วยบนตรงๆนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ผมเน้นไปที่เลข4เนี่ยฮะสมาชิกนะ ถ้าตามสูตรนะครับ ก็จะติดของผมแค่35ชุดสรุปผมก็จะมี45มั้งฮะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดูกันนะครับ สูตรนี้นะพี่นะถ้าว่าเป็นสูตรนี้สูตรเก่าเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นสูตรเก่า นะครับ ใช่ไหม ใช่ใช่ อันนี้สูตรหน่วยล่าง นะครับอันนี้เด่นบนตัวเดียวก็ได้เลข5นะครับอันนี้ สูตรเก่าเหมือนกันได้เลข2นะฮะวันนี้มีเลข2แน่ๆข้างบนผมนะครับอันนี้สูตรเก่า อันนี้หรือเปล่าพี่ <laughs> ก็นี่แหละพี่ นะครับพี่ที่ถามมาใช่สูตรนี้เปล่าไม่รู้นะผมให้ดู ก็สูตรนี้ เข้าเดินต่อมา ผมลงจริงตั้งแต่งวดที่ 16/4/65 เลข4ตัวนี้มาควบล่างงวดเมื่อกี้นี้ ได้89ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ย8901มันก็มาที่09งวดนี้ได้ตัวเดิม8901ก็คือสูตรนี้ นี่ฮะ ไม่ เขาเรียกไม่สับสนนะพี่มี8901อันนี้ก็8901ผมเอาเลขเนี่ยสูตรนี่แหละสูตรเก่าเนี่ยมาสรุปให้ นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเก่างวดนี้ได้5กับ7นะครับก็จะมีเลข7อยู่ วันนี้สูตรนี้ผมไม่เอานะสมาชิกแต่เป็นสูตรเก่า ต่อจากงวดที่แล้วนะครับเป็นเด่นล่างตัวเดียวแต่ผมไม่ ไม่ใช้ถ้าสมาชิกใช้ว่ามีเลข6สมาชิก นะครับแคปสูตรไปนะครับเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วงวดนี้เลขเด่นล่างตัวนี้ได้เลข6นะฮะ นะครับแต่ผมไม่ใช้สูตรเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะสูตรที่4ตัวเมื่อกี้เนี่ยที่ให้ดูอันนี้ก็0กับ1นะสูตรเด่นบนเน้นที่10หน่วยบนสูตรเก่าเหมือนกันนะสมาชิกนะ อันนี้ก็หลักร้อยบน7กับ2นะสมาชิกนะ ครับ อันนี้7กับ8หลักร้อยอันนี้8กับ9เข้าต่อจากงวดอันนี้สูตรเก่าเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็สูตรเก่า นะครับ อันนี้หลัก10ล่างได้7กับ9นะครับ หมด <laughs> หมดแล้วนะสูตรที่ไม่รู้ว่าสูตรไหนนะครับผมให้ดูหมดแล้วนะครับก็จะยาวหน่อยนะครับเพราะสูตร ตั้งแต่หลังหวยออกมาถึงวันนี้ก็ หลายสูตรนะครับมาสรุปเลยนะสมาชิกนะ ก็ที่ให้ดูไปเมื่อกี้เลยสูตรนะครับแล้วก็มาสรุปผมได้เขียน ในบินไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะคัดสรุปให้เลย ไม่รู้มาไม่มานะสมาชิกนะก็พิจารณาด้วย นะ3ตัวบนมาเลยครับ นะครับ6คู่ชุดนะครับ10หน่วยบนก็จะมี25นะครับ26นะครับแล้วก็27นะครับ 45นะครับ46นะครับแล้วก็47นะครับ10หน่วยบนผมให้6ชุดนี้นะ ชุด3ตัวบนผมให้4 2 5นะครับกับ8 2 7จริงๆแล้วสูตรผมเยอะกว่านี้ผมทำไว้ในช่องแอดทร ชาแนล นี้ผมทำไว้ดู นะครับเป็น 30-40 สูตรนะสมาชิกนะแต่ลงให้จริงอ่ะลงสูตรให้จริงอ่ะที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะแต่ผมทำไว้ดูแล้วผมนำมาหลักร้อยชนกันที่ตัวไหนเยอะที่สุดหลักสิบชนกันตัวไหนเยอะที่สุดแล้วหลักหน่วยชนกันตัวไหนเยอะที่สุดผมจะเอามาคำนวณ นะครับรวมกับสูตรที่ผมลงจริง นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ผมให้2ชุดนะครับแล้วก็มาชุดสรุปล่างนะครับ ชุดสรุปล่างนะครับ ก็จะที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี่แหละสมาชิกผมเน้นไปที่4ชุดนะครับ ก็จะมี18นะครับ80แล้วก็91นะครับแล้วก็98แม่มีแค่นี้นะสมาชิกนะก็ให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยงวดประจำวันที่16/5/65ก็ตามนี้เลยนะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยถ้าไม่ชอบชุดสรุปหรือสมาชิกจะไปชอบสูตรที่ผมลงให้แล้วก็ไปจับเอาเองอันนี้ก็ แล้วแต่สมาชิกนะฮะข้างบนนะครับ นะครับข้างบนผมเน้นที่เลข2นะครับ ข้างล่าง นะครับผมเน้นที่เลข8เลข9 5สมาชิกนะ ก็ตามนี้เลย นะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไปล่วงหน้าด้วย นะครับ เน้นที่เลข2นะครับก็จะเน้นที่25 10หน่วยบนนะครับ กับ27นะครับ3ตัวบนก็425นะครับแล้วก็827นะครับเน้นข้างบนก็เลข2ตัวเดียวนะ ข้างล่างก็เน้น2ตัวนี่แหละฮะไม่รู้ จะหลุดหมดหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกพิจารณาข้างล่างนี่ก็4ชุดนี่แหละฮะ ไม่มากไม่น้อยเน้นมาให้แล้วนะครับจาก9ชุดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ชุดสรุปให้แล้วนะสมาชิกนะครับ สูตรมาเยอะๆใครปวดหัวมาดูคลิปนี้เลยนะสมาชิก <laughs> สรุปให้เรียบร้อยนะสมาชิกนะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกนะอีก2วัน นะครับมาลุ้นกันนะครับผมก็หวังว่านะครับหวยที่ผมทำตามสูตรนี้สรุปให้ตามสูตรนี้ นะครับ จะ พาสมาชิกนะครับไปถึงฝั่งฝันร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะฮะสำหรับคลิปสรุปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอดทร ชาแนลด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ชุดสรุปก็ประมาณนี้ใครไม่ชอบชุดสรุปมองผ่านๆไปได้เลยนะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้า นะครับพรุ่งนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายส่งท้ายนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ